คือว่าวันนั้นอะคือวันนั้นเป็นคือวันเกิดหนูคือปีวันเกิดปีนี้แหละ แล้วเหมือนกับว่าอันนี้ความเชื่อนะคะ ก็หนูนับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วแล้ว คือเหมือนกับ พี่เจ้าของอะพี่เขาอะที่รู้จักนะเขาอะพูดว่า ให้หนูแบบ เขาจะให้หนูเส้นนึงอะไรอย่างนั้นนี่ก็แบบว่า อ๋อ จริงเหรอคะแบบเออเราก็เกรงใจเหมือนกันไงแต่พี่เขาก็บอกว่าเออแบบ น้องน่ารักอะไรเงี้ยแบบ feel นั้นอะ feel นั้นอะเออนี่ก็โอ้ยแบบเกรงใจมากเลยแบบไม่ต้องก็ได้ไม่เอาอะไรเขาบอกว่าเอ้ยพี่อยากให้นี่ก็โอเคโอเคโอเคก็ได้ค่ะอะไรอย่างนั้นแล้วพี่เขาก็บอกให้หนูมาเลือกเลขมาเพราะว่า เหมือนกำไร วิลักกี้อะ หนอนตรงนี้เออแล้วเหมือนกำไรอะเขาแบบเขาจะเปิดไพ่ให้ก่อนอะไรอย่างนั้น นี่ก็เปิดใช่ไหม แล้วคืนเขาบอกให้เลือกเลขมาแต่เนี่ยยังไม่พร้อมในคืนนั้นคือคืนนั้นเหมือนจะ เพิ่งกลับมาจากเรียนหรือทำอะไรสักอย่างแล้วหนูว่าสติไม่อยู่กับตัวเลยหนูก็แบบ อีก10 วันหนูก็เลยทักไปเขาหาเขาว่าแบบเออได้เลขแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ตอนหนูไปขอเลขอ่ะ อันนี้แบบความเชื่อนะแบบสายมูนะแบบหนูก็ไปขอกับ หนูว่ามีพระพิฆเนศองค์หนึ่งใช่ไหมหนูก็ไปขอกับท่านว่าเออแบบ ขอให้แบบ ชีวิตดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เออทักมาหาพี่เขาพี่เขาอะตอบกลับมาพร้อมกับไพ่อะตอนวันเกิดหนูเวลาเที่ยงคืน15 นาทีไม่ตีหนึ่ง15 นาทีหนูก็แบบ อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้น เออแล้วคือตอนเดินเข้าห้องอะมันพีคเพราะว่า ตอนวันเกิดหนูเที่ยงประมาณตีหนึ่งใช่ไหมหนูเพิ่งคุยกับเพื่อนเสร็จแล้วหนูอะก็ เดินผ่านหน้าห้องพระพอดีเพราะหน้าห้องหนูเป็นห้องพระอะไรเงี้ยก็ หนูก็แบบเออไหนๆวันเกิดแล้วแบบไหว้พระพิฆเนศสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไง ก็ แบบไปไหว้ว่าแบบวันนี้วันเกิดลูกนะแล้วก็ ขอให้แบบ18นี้เป็น18ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอหนูกลับเข้าห้องมาปุ๊บไลน์หนูเด้งแล้วก็พี่เขาก็เปิดไพ่มาบอกว่าไพ่พระพิฆเนศขึ้นนะคะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็แบบ อึ้งเลยโอ้เขาบอกว่าไพ่พระพิฆเนศขึ้นพี่จะให้พระพิฆเนศดูนะประมาณนั้น แล้วมันเป็นตอนประมาณตีหนึ่ง15 นาทีหนูว่าฮะ <laughs> ก็บอกพี่เขาไปว่ารู้ไหมว่าแบบวันนี้มันเกิดหนูนะ แล้วเขาก็แบบโอ้จริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ความเชื่อล้วนๆนะแล้วนี่ก็แอบอึ้งนิดนึงใช่ ไม่เน้นย้ำนะคะไม่ได้สปอนอันนี้คือเป็นแบบว่าคนรู้จักให้มา feel แบบ ญาติพี่น้องประมาณนั้นนะ